ไม่ใช่ไม่มีนะถ้าจะเรียนก็มีวิชามันอยู่นะ
อ๋อครับ
ไม่ใช่ว่าจับนู่นจับนี่ไม่ ไม่ได้ได้นะ
ครับ
จับทั้งสิบปีสามปีก็ไม่เป็นนะ
ครับ
ต้องเรียนให้จบ
มันเย็นๆเลยนะอาจารย์
นี่หูข้างซ้ายไม่ค่อยดีเนี่ย
ครับ
อืมยายมาฟังไม่ไม่ถนัดมันอื้อ
เออครับบางทีมันก็
อืม
อ่า
เออ
ถ้ามันรู้อ่ะ
อ่าฮะ
ฮะ
อ๋อ
<laughs>
อ่ะ
พลังจิตใช้พลังจิต
เนี่ยของมันมีอยู่อย่าไปกดตรงสี่สิบห้า
ไม่ได้
มันล็อกมันมันมันล็อกอยู่เพราะว่าแล้วหันใจมันมันจะหันใจไม่เต็มมันต้องมีตัวล็อกมันอยู่ แก้มันหู มันมีเส้นเล็กๆอยู่นี่นี่กระตุกมันเนี่ยกระตุกมันเนี่ย
ครับ
พอตอนที่กดปุ๊บมันจะบุบเลยออกออกทันที
ครับ
หูโล่ง มีแค่บ่อยอย่าไปแค่บ่อยนะ
ครับไม่แคะบ่อย
อ่า
ผมไม่แคะบ่อย
อ่า มันมีล็อกของมันอยู่ เนี่ย
อืม
มันจะ
อืม
โล่งไหม
เรา
อ่า
เราอย่าไปแคะมันใช่ไหม
อ่าแค่กับแค่อย่าไปเอาเขาลึก เพราะว่าเกี้ยหูตัวนั้นมันถ้าทะลุรูนี่เดียวมันลมตัวนั้นมันจะดันเพื่อฟูฟูฟูพอกดไม่ถูกมันเนี่ยอันนี้มันเข้าล็อกมันกดเข้าล็อกเนี่ย
อ๋อ ครับ
ฝั่งนี้เยอะครับ
อืมนี่เยอะเนี่ย
เยอะครับ
เนี่ย
ข้างบนเนี่ยครับ
เนี่ย
เยอะ
เวลาเวลาเคี้ยว
สวัสดีครับ
เวลาเคี้ยวขาวมัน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 กล้ามเขาเรียกกล้ามฟันข้างใน
อ๋อครับ
เนี่ย มันมันกระตุกมันมันไม่มันมันไม่มันไม่ยืด
ครับ
มันมีของมันอยู่เนี่ย นี่เส้นมันเป็น ไม่ไม่ใหญ่เราแต่นี่เท่าเข็มเนี่ย
เลยบอกว่าไม่เอา
เนี่ย อืมมันจะหลุดเองมันเนี่ย
อ๋อ
มันจะเข้าล็อก
ก็เห็นรถจอดเต็มแล้วใช่ไหมแต่ตอนนั้น
เนี่ย ลองเคี้ยวดิ
ห้ามรถขึ้น
ครับ
อ่า
ระหว่างของขึ้น
เออ
<laughs> เออเออ <laughs> ต้องเอ
เคยไปล้วงมันเคยไปล้วงแต่ไม่ถึง
เนี่ย นะ
ที่ หมอแอล
อืมเนี่ย
เขาล้วงแต่ไม่ถึง ไม่โดนเส้น
ผมก็ไปเสียตังค์แต่ไม่หายเหมือนกัน
เนี่ย
ก็ล้วงนี่แหละ
มันมีล็อกของมันอยู่มันมันเส้นไม่ใหญ่เลยอันนี้เส้นมันกล้ามแล้วน่าเออ ถ้ามันจะเสียหนักตุ๊บ
แต่
อ๋อ
อืม หมอเขาเขารู้จักอยู่เขาเอ็กซเรย์ดูเขาเส้นเนี่ยมันตันตัวนี้เขาขี้เกียจทำ
ครับเอ็กซเรย์ไม่เห็นเส้นพระอาจารย์เห็นแต่พวกกระดูกพวกอะไรมากกว่าแล้วก็ส่วนมากจะเน้นผ่า
มันติดอยู่เครื่องในกล้ามเนื้อนี่นะกล้ามเนี่ยนิดเดียวถ้ากดถ้าคำเห็นมันก็กดพึดเดียวเดียว
<laughs> อ๋อครับ ครับ ครับ ครับ
อืม ลางคนเนี่ยโอ้โหเกิดจะเต้นรำน้ำสนุก
ครับ
<laughs> เนี่ย จับเนี่ย มันอยู่ข้างในนะเส้นตัวเนี้ยมันอยู่ข้างในเนี่ย
ครับ
อืม นี่นี่แรงตัวนี้แรงแรงขึ้นเยอะตัวเนี้ย อืมอืม มันมีล็อกของมันอยู่
เป็นพังผืด
อืมมันเป็นพังผืดเรียกว่าพังผืด
อืมครับ
เนี่ย นี่ไม่มีแล้วเนี่ยเนี่ย
ครับ
นิ่ม
<laughs> ถ้ามันนิ่มใช้ได้
เออ
จะเป็นอืม เออเนี่ยเขาล็อกมันนะเนี่ย
เออ
อืม
เบาเลย
เบาเลยนะทีเนี้ย
<laughs>
อืม
เออเนี่ยเนี่ยก๊อปหรือโอ้ยช็อตช็อต
อืม ไปเลยเนี่ย
ช็อต
ตัวสามเนี่ยเนี่ยอืม
ช็อต
เนี่ย
ช็อต
อืม
แล้วเท่าไหร่ติดก็กดจุดเดียวกันปะครับพระอาจารย์
ไม่ใช่
อ๋อ
โอ้ย
ต้องไล่
เส้นเนี่ย อืมดึงมาออกมาเนี่ย
อืม
เนี่ย ไอ้ผู้หญิงเขากดนะเขากดเขากดแบบเนี่ยเขา
ขยุ่ม
ขยุ่มขยุ่มขยุ่ม
ครับ
เขาไม่ดึงออกจากตัวอืมเนี่ยเส้นมันจะมาเนี่ย
ไม่ดึง
ครับ
เนี่ย ตูดมันเนี่ย เนี่ย เขาเรียกสลักตูด
อ๋อครับ
เนี่ย
อันนี้คือทำให้ปวดหลังใช่ไหมครับ
เออนั่นปวดหลังเวลานั่งมันจะแทงขึ้นเนี่ย
อ๋อ ครับ
ตัวนี้ปุ๊บนั่งปุ๊บตัวนี้จะบีบเข้าเนี่ยมัน เหมือนหนออ่ะ
ครับ
เนี่ย เนี่ย ผู้หญิงเขาเรียกว่าสลักเพชรอยู่นี่ผู้หญิงมันติดติดตรง
อืม
เนี่ยผู้หญิง
อ๋อของเราอยู่ข้างหลัง
อืมของเราอยู่ข้างๆเนี่ยมัน้
ขาง
อ๋อผมผมนึกว่าสลักเพชรจะอยู่ตรงแถวนี้
ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
นี่ของผู้หญิงอยู่ใต้ เนี่ย
ตรงขาหนีบนะ
ไม่ใช่ขึ้นมานิดนึง
ตรง อ๋อครับตรงสะโพกไม่ใช่ดิตรงกระดูกเชิงกราน
ตรงตรงอ่าเนื้ออ่อนเนี่ย ซี่โครงอ่อนเนี่ย
ตรงตรงไหนครับพระอาจารย์ โอ้
นี่ผู้หญิงอยู่นี่
อ๋อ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 โอ้ย
เนี่ย อืม
โอ้รู้เลย
อืม
เหนือกระดูกเลยเนี่ย
อืมเนี่ย ผู้หญิงมันจะติดติดกับของมันหน้าเขาน่ะ แต่ต้องต้องต้องพยายามทำต้องเอาตีนนะ ต้องตีนกด อืม
มือคนไม่ถึงนะ
อันนี้อันนี้ เนี่ยเขาผู้หญิงเขานวดเขานวดแบบกระปูไต่เหมือนฝรั่งเขาจะเตะเอาน่ะ อยู่สวนภูมิมันเป็นพวกผู้หญิงเนี่ยนะ
จะไปเดี๋ยวนี้เลยเพราะเขาเครื่องลงแล้ว เขาไปได้ได้เที่ยวบินเช้ามืดเลย
นี่นี่ ไม่ต้องเกรงปล่อยไปใจ
อย่าเพิ่งไป
เนี่ย
ช่วยค่าว่างค่า
เออใช่
เนี่ย
ยาหลวงลุงด้วย
ใช่
ครับผม จะได้หายโรคจะได้ย้อนคืนมา
มันมัดเลยเนี่ย
อ๋อ
เวลาจะได้คุยดี
ทุกทบ้าไม่ ไม่ไปมันไม่ไม่เข้าล็อกมัน
เรื่องสำคัญเป็นเคส เท่าไหร่ก็ได้
ครับ
ต้องพยายามดึงตัวนี้ออกให้ได้ เส้นตึงเล็กๆตัวนี้มันเกาะเป็นกับทั้งผืดนะเขาเรียกว่าผืดเนี่ยปิดเลยแหละอืมเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจดรายการก่อน
เออ
นี่ตัวหนึ่ง
อาจารย์ซื้องูเหล็กมาด้วยนะไว้ทะลวงท่อข้างหลังครับ ร้านวัสดุก่อสร้างก็ได้ที่เป็นเหล็กลวดอ่ะเพราะมันต้องใช้งูเหล็ก
เนี่ย ตัวนี้ตัวนอกไม่เท่าไหร่ตัวในนี่สำคัญ
อืม เออเนี่ย
เนี่ยตัวใน
โอ้ เยอะ <laughs> อาจารย์
เยอะพอดีจะเป็นเยอะ
เยอะ
แต่หน้าตาผิวพรรณไม่น่าจะเป็นเยอะนะ
อืมอืม อืม
โอ้ยกรรมกรครับเนี่ย
พูดถึงอะ
อืม
กรรมกร
กรรมกร
ถามได้เลยถามได้เลยทีมเต็นท์
อืม ปล่อยไม่ต้องเกรงปล่อยให้มันออก
ผมอะ
ไม่น่าจะเทศตึงดูท่า
ตัวตัวแรงเลยตัว
เนี่ย
เออ
แรงเลย
อืม นี่ตัวเล็กๆสำคัญสุดเลยเนี่ยนี่
ตัวแรง
เนี่ย ออกง่ายอยู่อืม
เบา
สบายแล้ว
อืม
สบายแล้ว
ออกไปทั้งตัวเลยอันเนี้ยนะ
ไล่ไปทั้งตัว
อืม
ได้ไปทั้งตัว
ถ้าปลดตัวอืมถ้าปลดล็อกได้ได้อะ
นี่เพิ่งบวมตรงนี้อาจารย์
อืม
โอ้ถ้ากดก็หายบวม
ก็นี่ไงแต่
เออ
อืม
ตอนแรกยังไม่กดไงยังไม่นั่นอาทิตย์แล้วมันบวมขึ้นเรื่อยๆ
อืมเนี่ยยุบเนี่ย
นวดมันก็ยุบใช่
ผมนวดไปปุ๊บมันมันหนีไง
เออ
แล้วมันมาขึ้นในตรงนี้
เออ
แล้วพอก่อนมาอธิษฐาน
มันคล้ายๆคนเป็นโรคเกาต์อย่างนั้นแหละมันจะขึ้นมาเป็นขอบเป็นขึ้นเป็นขึ้น
เนี่ย ครับ หมอหมอโรงพยาบาลเขาไม่ทำให้เขาไม่ปลดให้เขา
กดออกได้
ครับ
รู้จักอยู่เขาเด็เนี่ย
หายอย่างนี้ไม่ได้เลย
เนี่ย
เออ
มันจะออกกุ๊กกุ๊กกุ๊กเนี่ย
ติดมันตั้งเกิด
อืม
หลวงลุงท่านกดให้ยังตอนนั้นนะ
มาไม่ได้ กดแล้วนะ
อืม
เอากดแล้ว
เนี่ย
ไม่มีปัญหา
อืม
ครับ
เขาเนี่ยถ้างอได้ก็คือก็คือจบอะเดินตัวเบาว่องเลยแหละ
อืม ปล่อยไม่ต้องเกรงปล่อยเฉยๆยังไม่ต้องนี่นั่นให้มันง่ายๆอืม
หัวเข่าเนี่ย ส่วนมากหัวเข่ามันจะติดเนี่ยลูกกระบ้าตัวเนี้ยมันจะติดไม่หมุน
เนี่ย
พังผืดมันเกาะไว้
ใช่
แล้วจะงอขาลำบากแล้วมันจะเดินคล่องได้ไง
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ลงกระไดก็ต้องลงทีละขั้นนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
น่ะ
ลงแบบ
อาการ
อืม
คล้ายๆแบบ
เนี่ย
คราว
ทีละขั้น
ถ้าตอนนี้หลุดแล้วก็หมุนได้แล้วทีเนี้ย
นี้คล่องเลย แต่ต้องบอกก่อนนะ
อืมน่า
นวดเสร็จแล้วจะไปพึ่งไปทำงานหนักนะบอกก่อน
น่า
โอ้
เดี๋ยวมันจะกลับคืนนะห้าวัน
เนี่ย นี่ของมันน่ะสภาพเดิมมันวิ่งขึ้นวิ่งลงได้
ไม่เกินเจ็ดวันถ้าเรางดได้นะหายเลยคันนี้
อืม
เนี่ย
หายเลย คนส่วนใหญ่ไปนวดมาแล้วไปทำงานหนักเลย
อืม
ครับ
อืม
มันก็เลยกลับมาแล้วมันก็เลยบอกว่านวดไม่ดีไม่หายจริงๆนะ
ยกยกของหนักไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ได้เราจะตกเก่งไม่ได้
ได้ได้อยู่แต่ไม่ มันจะเกินกำลังจะเกินกำลัง
เยอะเกิน
เนี่ยมันจะมันจะเข้าที่เดิม
ไม่เกินกับอืม มันจะล็อกมัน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 อยู่ตัวมัน
ก็ยังยกฟักแต่ยังยกทีละลูกเลย
เออนั่นแหละค่อยๆยกไป
เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนอะหกเจ็ดลูกก็ยก
อย่าจะเอามาเป็น อย่ายกทีละตันละ
โอ
เมื่อ้ก่อนอะ
ตันนะไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พอตอนนี้ยกทีละลูก
อืม
เออเออ
ฟักลูกใหญ่ๆอ่ะสองสามโล
เออ
แต่ก่อนเรายกทั้งถุง
เขาเก่งนี่ธรรมดาที่ไหนนะ
<laughs> บ้า
อืม
อันนี้อันนี้ก็เหมือนกัน
เนี่ย มันต้องอยู่อย่างนี้ของมันน่ะ
ดูหนังเยอะไงบ้าพลัง
พอนิ้วล็อกเนี่ยเลิก
อืม
ให้มันจบงานเร็วๆไงพระอาจารย์
เลย
ยกทีเดียวจบงานเร็ว